กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาน้องมิกค่ะท่านผู้ชมน้องมิกฝันเห็นผีเนี่ยมาดึงคอ ถ้าอยากได้เลขให้ไปเอากับพระ น้องมิกก็เลยไปเอาเลขกับพระค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องมิกพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องมิกพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
น้องมิก
ค่ะน้อง
น้องมิกครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มิกค่ะ
ครับ น้องมิกครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับเด็กมีเส้นเนาะ เว้าสู่ฟังหน่อยครับคือเฮี้ยนคักแท้น้องมิก
เห็นว่าผีมาดึงคอผมครับ
ผีมาดึงคอ
แม่น
ปาดโตคือเฮี้ยนคือโหดคักแท้
เป็นผีต้นกล้วยครับ
ผีต้นกล้วย ครับ
ตอนผมกำลัง ไปตีไก่นำอ้ายครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าไปไสล่ะหำ
ครับ
เพิ่นก็มาดึงคอไก่ผมกับผม
ข้อไก่กระดึง
แม่น
ข้อน้องมิกกระดึง
ครับ
อืม จังไดอีกครับบาดนี้
แต่ทีนี้เพิ่นก็บอกว่าคันอยากได้เลข ไป วัดไปกราบหลวงพ่อจักสามเทื่อจั่งมา
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าคันอยากได้เลขฟ้าวไปเด้อหำ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า ฟ้าวไปฟ้าวมาแล้ว ปู่จะให้ ครับผมฝันจั่ง
ปู่จะให้เลข
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นบอกอยู่บ่ล่ะปู่นั่นนะครับ
เพิ่นบอกว่า540น่ะ
540เพิ่นให้มาเลย
แม่นครับ แล้วเพิ่นก็ย่างหนีเข้าไปในป่า ป่าช้า
ปู่นั่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ้าตุ540ครับ FC สองตัวเพิ่นบอกบ่ครับน้องมิกครับ
บ่ครับ
540เด้อครับ FC เอาคันถาเปเอากับไก่ กะน้ำเก่าครับท่านผู้ชม ข้อกะเก่าไก่กะเก่า เนาะ แล้วก็กราบลงสามเทื่อ
แม่น
93ก็ได้เป็นเลขสองตัวนี่ กราบพระ93เพราะว่าพระก็น้ำเก่าอยู่แล้ว เป็นเลขสองตัว93ครับ แล้วก็เลขสามตัวนี่ก็ตามที่น้องมิกบอกเนาะ พระนี่เพิ่นย่างเข้าป่าเลย
แม่นครับ
ว่าเพิ่นอยู่วัดเพิ่นอยู่ในป่าช้าเพิ่นบอกครับเป็นจังไดนี่
ผมก็บ่รู้คือกัน
ผีออกมาจากต้นกล้วยนี่เป็นผีหยังครับผีตานี
ผีตานีครับ
ผีตานี
แม่น
น่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายผีตานีนี่
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง โอ้ ครับผมเพิ่นบอกเลขบ่ครับผีแม่ตานีนี่
บ่ครับ
บ่บอกเลย
แม่น
ย่างมาบีบคอน้องมิกนี่หายใจออกบ่ล่ะครับ
บ่
หายใจบ่ออกเลย
แม่น พระมันก็ย่างมา มาดึงแขน ผีครับ
ดึงแขนผีออก
เพิ่นก็บอกว่าเซาเด้อโยม เพิ่นก็เซาดึงคอผมครับ
ครับ เอาครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับนี่ล่ะ เด็กน้อยมีเส้น ผีสางข้างไร่นี่มักจะปรากฏตัวให้เห็น หรือว่า จะมาเข้าฝันครับเป็นเด็กบริสุทธิ์ครับ FC เนาะ ผ้าขาวเพิ่นว่า มักเคยเห็นผีบ่ครับนี่เคยเห็นผีบ่
เคยอยู่ในป่ายาง
ในป่ายาง เป็นแนวใดล่ะครับ
ตัวสีขาวอะ
ตัวสีขาวๆ
ออกลางๆหน่อยหนึ่ง
ครับแล่นเจิดเด้อบ่ปาด
แม่นไปกับหมู่ครับ
ครับผม
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด
แม่น
เอาครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคันถามักเลขของน้องเมกก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับน้องมิกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องมิกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องมิก
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องมิกค่ะ540 540 9393ค่ะ เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องมิกประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิงของดีกับเบาแอมรอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับผม
ครับ